สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ เราก็ทำการแข่งขัน Street Beat Versus นะครับ ฟิล วันนี้เราก็เลยจะมารีวิวรางที่เราใช้นะครับ คือ Drop Race Jump นะครับ ในชุด Flying Custom นะครับ ดูเด็กเขาดีใจสิครับ โอ้โห อันนี้มันเป็นชุดที่น่าจะสนุกมากเลยนะครับ Drop Race Jump เนี่ย มันเป็น รางนะครับ มาชุดเดียวกับ Flying Custom นะครับ Flying Custom คืออะไรก็คือรถที่มันเคยออกเมื่อปี สองพันยี่สิบ นะครับ อันนี้ผมเอาตัวอย่างมาให้ดูหนึ่งคันนะครับ Datsun คันนี้มีขายที่ Target นะครับ แล้วก็รางนะครับ ของชุด Flying Custom เนี่ยก็มีขายเฉพาะ Target เหมือนกัน นะครับ ถ้าเราพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราจะไปลองแกะดูกันนะครับ ว่าในชุดนี้เนี่ย มันมีอะไรมาให้บ้างนะครับ สิ่งที่ผมชอบมากเลยในชุดนี้ก็คือมันมีที่ปล่อยนะครับ ซึ่งสามารถปล่อยได้สองรางพร้อมกัน แล้วก็บนกล่องเนี่ยเขียนไว้เลยนะครับว่าเป็น Fair Start นะครับ ก็คือปล่อยได้ออกมาพร้อมกันพอดีนะครับ อันนี้ครับ ทำให้เราไม่มีปัญหาตอนแข่งนะครับว่า เอ๊ะ เดี๋ยวเราปล่อยคันนี้เร็วกว่าอีกคันนึงหรือเปล่านะครับ เพราะว่ากดทีนึงเนี่ยไหลมาเลยสองคันนะครับ นอกจากนั้น Flying Custom เนี่ยก็จะมีส่วนของรางนะครับ แล้วก็ส่วนของเส้นชัยนะครับ ที่มันจะให้รถเนี่ยพุ่งไปได้ทีเดียว นะครับ แล้วก็รางนะครับ รางสีสวยมากเลย ผมชอบรางสีนี้มากเลยนะครับ แล้วก็แถมรถมาให้สองคันนะครับ แต่ว่าไม่ใช่เป็นรถในชุด Flying Custom นะครับ ถ้าใครเคยดูคลิปก่อนหน้านี้ก็จะเห็นว่าผมเคยบอกไปแล้วนะครับ มันก็จะเป็นรถที่ดู รถการ์ตูนหน่อยนะครับ Twin Mill Gen E นะครับ สีเขียวคันนี้นะครับ แล้วก็ Fast Furious นะครับ สองคันนี้ก็เป็นรถปี สองพันยี่สิบ กับ สองพันสิบเก้า นะครับ ซึ่ง Twin Mill Gen E เนี่ยจะพบในแพ็คฟ้านะครับ แต่ Fast Furious เนี่ย จะเป็น Multi Pack Exclusive นะครับ ก็คือไม่ได้ขายแยกเป็นแพ็คฟ้านะครับ ขายแต่เป็นแพ็คใหญ่ๆ แล้วก็แถมมากับชุดแบบนี้นะครับ พร้อมกันหรือยังครับ อันนี้ผมประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาแข่งกันให้ดูนะครับว่ารางเนี่ยมันจะ เป็นยังไงบ้างนะครับ เตรียมตัวครับ ระวังนะครับ จะปล่อยแล้วนะครับ ไปครับ ยังไม่ไปครับ ไปครับ โอ้โห พุ่งแรงนะครับ แล้วก็รวดเร็วมากเลยนะครับ ถ้าดูไม่ทันเราดูภาพช้านะครับ ฟิวแต่ภาพช้าคนละชุดกับเมื่อกี้นะครับ จะเห็นว่ารถสลับรางกัน เราก็ไม่อยากหลอกลวงกันนะครับ พอดีนี้ถ่ายหลายรอบนะครับ จะเห็นว่าเราปล่อยรถสูงมานิดนึงนะครับ ก็ทำให้บางทีรถมันจะพุ่งออกข้างนอกนะครับ ไม่ได้เข้าข้างในซองทุกครั้งนะครับ แต่ถ้ามันเข้าข้างในซองเนี่ย มันจะแข่งกันนะครับ แล้วรถที่เร็วกว่าก็จะพุ่งออกมาเป็นคันแรกนะครับ ใครมีปัญหารถไม่เข้าซองนะครับ ก็อาจจะต้องปรับความชันของรางให้มันต่ำลงมานะครับ รถมันจะเข้าซองได้ง่ายขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรีวิวของชุดนี้นะครับ Drop Race Jump นะครับของ Flying Custom นะครับ เดี๋ยวต่อไปถ้ามีรางอะไรเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับกด Subscribe ไว้เลยนะครับที่ช่อง Zunggag นะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากตาม Facebook ก็จะเป็น Hot Wheels Hunters นะครับ วันนี้เท่านี้นะครับ พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ